ทุกวันนี้ถ้าเราจะหาข้อมูลเพื่อจองที่พัก ค้นหาตั๋วเครื่องบิน หรือซื้อสินค้าในราคาถูกที่สุด ก็คงไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมล่ะครับ เพราะปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มมากมายที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ทำให้การค้นหาสิ่งที่เราต้องการนั้นเป็นเรื่องง่าย แล้วเคยสงสัยไหมล่ะครับว่า ข้อมูลสถิติที่มีที่มาจากหลายหน่วยงาน การจัดเก็บรวบรวมหรือการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้จะเป็นอย่างไร รัฐบาลมีความต้องการใช้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อวางแผนนโยบาย และขับเคลื่อนสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล แต่ด้วยปริมาณข้อมูลมหาศาล ทั้งข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Big Data และข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐทำให้การเลือกใช้ข้อมูลและการสืบค้นหาแหล่งข้อมูลมีความซับซ้อนและยุ่งยาก รวมถึงมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูล สำนักงานสถิติแห่งชาติสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงจำเป็นต้องจัดทำระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือ Government Data Catalog หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า GD Catalog ครับ
GD Catalog ก็เปรียบเหมือนแหล่งที่รวบรวมรายการข้อมูลภาครัฐนะคะว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ที่ไหนในรูปแบบใด แล้วก็มีชั้นความลับอย่างไร เหมือนกับสมุดโทรศัพท์หน้าเหลือง สามารถเข้าไปสืบค้นดูได้ว่ามีข้อมูลอะไรนะคะที่เราจะมาใช้ประโยชน์ได้
การจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ และการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนและเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ด้วยข้อมูลที่ภาครัฐมีอยู่ในปัจจุบันมีมากมายมหาศาล การนำข้อมูลทั้งหมดมาจัดทำบัญชีข้อมูลในทีเดียวคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจึงควรคัดเลือกข้อมูลจากรายการชุดข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งคำว่าสำคัญในที่นี้ขึ้นอยู่กับว่าสำคัญกับใคร หากเป็นระดับหน่วยงาน อาจคัดเลือกจากชุดข้อมูลที่ใช้ในการทำงานที่เป็นภารกิจหลักของหน่วยงาน หรือตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน หากเป็นระดับจังหวัด อาจเป็นชุดข้อมูลที่เป็นประเด็นสำคัญที่ผู้บริหารในจังหวัดให้ความสนใจ หรือเป็นประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัด หรือประเด็นที่เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ซึ่งการคัดเลือกชุดข้อมูลมาจัดทำบัญชีข้อมูล และบริหารจัดการชุดข้อมูลในบัญชีข้อมูลนั้น ควรดำเนินการร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของข้อมูล ผู้จัดทำข้อมูล และผู้ใช้ข้อมูล ซึ่งในระดับจังหวัดสามารถดำเนินการโดย ผ่านกลไกคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดการกำกับดูแลและบริหารจัดการข้อมูล ตามกรอบธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ 2 การจัดทำชุดข้อมูลพร้อมคำอธิบายข้อมูล เมื่อสามารถกำหนดประเด็นสำคัญได้แล้ว สถิติจังหวัดจะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลาง ในการประสานงานและหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยร่วมกันวิเคราะห์กระบวนงานหรือชุดข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบโจทย์ประเด็นสำคัญ พร้อมประสานงานหน่วยงานเจ้าของข้อมูล หรือ Data Owner จัดทำคำอธิบายข้อมูลหรือ Metadata จากนั้นนำรายชื่อชุดข้อมูลที่บันทึกลงใน template 1พร้อมคำอธิบายชุดข้อมูลทั้งหมด มาหารือร่วมกันโดยผ่านกลไกคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด โดยที่คำอธิบายชุดข้อมูลหรือ Metadata เป็นข้อมูลที่ใช้อธิบายข้อมูล เพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลเข้าใจชุดข้อมูล รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการสืบค้นและเข้าถึงชุดข้อมูล ดังนั้น สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ และสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริหารข้อมูลภาครัฐ ได้ร่วมกันจัดทำมาตรฐาน Metadata เพื่อการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐให้ทุกหน่วยงานนำไปใช้ในการจัดทำบัญชีข้อมูลในทุกระดับ ที่ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมประกาศราชกิจจานุเบกษา เพื่อเป็นมาตรฐานของประเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. คำอธิบายข้อมูลส่วนหลักสำหรับชุดข้อมูลภาครัฐ เป็นส่วนที่บังคับให้หน่วยงานต้องทำคำอธิบายข้อมูล ประกอบด้วยคำอธิบายข้อมูลหรือ Metadata จำนวน 14 รายการ 2. คำอธิบายข้อมูลส่วนที่เป็นทางเลือก จะช่วยให้รายละเอียดของคำอธิบายข้อมูลมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การจัดทำคำอธิบายข้อมูลจะขึ้นอยู่กับประเภทข้อมูล โดยสามารถแบ่งประเภทข้อมูลออกเป็น 5 แบบคือ ข้อมูลระเบียน ข้อมูลสถิติ ข้อมูลภูมิสารสนเทศเชิงพื้นที่ ข้อมูลหลากหลายประเภท และข้อมูลประเภทอื่น ๆ การบันทึกคำอธิบายข้อมูลใน template 2 ของจังหวัด ให้บันทึกเฉพาะชุดข้อมูลที่หน่วยงานในจังหวัดเป็นเจ้าของข้อมูล ซึ่งใน template 2 จะประกอบไปด้วย worksheet ต่างๆ ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลแต่ละประเภท สำหรับกรณีที่ชุดข้อมูลมีหมวดหมู่ข้อมูลตามธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ เป็นข้อมูลสาธารณะ หน่วยงานควรระบุคำอธิบายข้อมูล ส่วนที่เป็นทางเลือกด้วย ซึ่งควรระบุ URL ของชุดข้อมูล เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลนั้นได้ ขั้นตอนที่ 3 การนำบัญชีข้อมูลขึ้นสู่ระบบบัญชีข้อมูล ระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือ GD Catalog เป็นแพลตฟอร์มการจัดการบัญชีข้อมูลของหน่วยงานรัฐ หรือ Agency Data Catalog จากนั้นชุดข้อมูลของแต่ละหน่วยงาน จะถูกนำมาลงทะเบียนในส่วนของระบบลงทะเบียนบัญชีข้อมูล ซึ่งขั้นตอนของการลงทะเบียน จะเริ่มจากหน่วยงานเจ้าของบัญชีข้อมูล แจ้งลงทะเบียนระบบบัญชีข้อมูล และชุดข้อมูลของหน่วยงาน เพื่อให้นายทะเบียนรับลงทะเบียนชุดข้อมูล ซึ่งชุดข้อมูลที่ผ่านการลงทะเบียนแล้ว จะถูกจัดหมวดหมู่พร้อมให้บริการบนระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐต่อไป ขั้นตอนที่ 4 การให้บริการบัญชีข้อมูล ผ่านระบบนามานุกรมข้อมูลภาครัฐ เมื่อหน่วยงานจัดทำบัญชีข้อมูลและลงทะเบียนผ่านระบบ GD Catalog แล้ว จะถูกนำไปให้บริการบนระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือ GD Catalog Portal and Directory Service ผู้ใช้ข้อมูลทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน สามารถเข้ามาสืบค้นรายการข้อมูลภาครัฐ ผ่านระบบนี้ได้ตามสิทธิ์ เพื่อให้เกิดการแบ่งปันข้อมูลและใช้ข้อมูลร่วมกันนำไปสู่การเป็นรัฐบาลอัจฉริยะตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนี้ 1. บัญชีข้อมูลที่มีการเผยแพร่ให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ ที่สมัครเข้าใช้งานระบบเท่านั้น ซึ่งจะเห็นรายชื่อชุดข้อมูล ทั้งที่เผยแพร่แบบสาธารณะ และรายชื่อชุดข้อมูลส่วนบุคคล ที่หน่วยงานอนุญาตให้เผยแพร่บน GD Catalog 2. บัญชีข้อมูลที่มีการเผยแพร่ให้กับผู้ใช้บริการทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยไม่ต้องทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ ซึ่งจะเห็นรายชื่อเฉพาะชุดข้อมูลแบบสาธารณะ ที่หน่วยงานอนุญาตให้เผยแพร่บน GD Catalog ขั้นตอนที่ 5 การนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ โดยการนำข้อมูลจากบัญชีข้อมูลภาครัฐมาวิเคราะห์ตามโจทย์ที่ต้องการ โดยในที่นี้ขอยกตัวอย่างการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเป็นภาพ ผ่านโปรแกรม Google Studio ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดชลบุรี ต้องการข้อมูลเพื่อบริหารจัดการน้ำในจังหวัด โดยการนำข้อมูลจากระบบบัญชีข้อมูลจังหวัดชลบุรีที่ chonburi-catalog.gdcatalog.go.th มาจัดทำเป็นรายงานและแสดงข้อมูล โดยแบ่งเป็นการวิเคราะห์ดังนี้ ประเด็นที่ 1 ภาพรวมการบริหารจัดการน้ำ ประเด็นที่ 2 รายงานแสดงข้อมูลปริมาณน้ำฝน ประเด็นที่ 3 รายงานแสดงข้อมูลอ่างเก็บน้ำ ประเด็นที่ 4 รายงานแสดงข้อมูลบ่อน้ำบาดาล ประเด็นที่ 5 รายงานแสดงข้อมูลการสูบน้ำ ประเด็นที่ 6 รายงานแสดงข้อมูลน้ำจำหน่ายประปาหมู่บ้าน ประเด็นที่ 7 รายงานแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมด ประเด็นที่ 8 รายงานแสดงข้อมูลประสิทธิภาพการชลประทาน ประเด็นที่ 9 รายงานแสดงข้อมูลปริมาณการใช้น้ำในโรงงาน การสนับสนุนหน่วยงานจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ ในการดำเนินการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ สำนักงานสถิติแห่งชาติได้จัดเตรียมระบบสนับสนุน เพื่อให้บริการช่วยเหลือหน่วยงานในการจัดทำบัญชีข้อมูล ให้สอดคล้องตามมาตรฐานที่กำหนด ทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์ และการจัดทำบัญชีข้อมูลของหน่วยงาน ผ่านเว็บไซต์ gdhelppage.nso.go.th และ helpdesk.nso.go.th
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี สำนักงานสถิติแห่งชาติ สร้างอนาคตไทยด้วยข้อมูล